Dunya ไม่ใช่ที่พัก Dunya คือที่เหนื่อย Dunya คือที่ต้องพยายาม เป็นมุสลิมเหนื่อยนะครับพี่น้อง ไอ้นู่นไม่ได้ เดี๋ยวเจอทดสอบ เดี๋ยวเจอไอ้นั่น เดี๋ยวเจอไอ้นี่ เหนื่อยชิบ เหนื่อยมาก เดี๋ยวโดนด่า ทำดียังไงมึงก็โดน ฉะนั้นไม่ต้องไปแคร์อะไรแม่งเยอะหรอก คนจะด่าก็ปล่อยมัน นี่ทำยังไงอาจารย์ไม่ให้คนเกลียด มึงต้องตายอย่างเดียวอะ คนไม่เกลียด ถ้ามึงอยู่ยังไงก็ต้องโดนเกลียด Dunya ยังไงก็ไม่รอด เหนื่อยไหมพี่น้อง เหนื่อยมาก บางครั้งอยากตาย ใครไม่เคยคิดแต่ผมคิด ไม่เคยพูดที่ไหนแต่ผมพูดที่นี่ ขอโทษนะ จูมินขอโทษไปครั้งเดียว ผมขอโทษตั้งสามสี่ครั้ง จูมินว่าแกพูดไม่สุภาพ ผมไม่สุภาพกว่าแกอีก บางครั้งคิดมากๆ พี่น้อง ตายห่าก็ดี บางทีขอมาอัพนะครับ พี่น้องว่าเจ็บไหม อาจารย์หนูท้อ อาจารย์ผมท้อ ผมต้องบอกอะไรมัน สู้นะครับ เดินหน้าต่อไป กูว่าเจ็บชิบเป๋งเลย ในขณะที่บอกให้พวกมึงเดิน แต่กูยืนไม่ติดแล้ว ยืนไม่ติดแล้วพี่น้อง แต่มึงต้องเดิน อาจารย์หนูไม่ไหว บางเคสอยากฆ่าตัวตาย อย่าตาย มึงต้องเดินหน้า แต่กูน่ะจะล้มแล้ว เดินหน้าต่อ พี่น้องประคองให้ท่านเดินในขณะที่เราจะล้ม ถามว่าวันนี้ถ้าตายไม่บาป เราเลือกแล้ว เหนื่อยตายโหงเลย Dunya แต่ทำไมอัลลอฮ์ไม่ให้ตาย ทำไมอัลลอฮ์ยังไม่ให้ตาย ไม่มีอะไรเลยพี่น้อง ชีวิตวันนี้ก็ไม่ได้ดีกว่าเมื่อวาน แต่อย่างน้อย พี่น้องอย่าอยากตาย พี่น้องเห็นหรือไม่ วันนี้เรานั่งที่ไหน วันนี้เราอยู่ตรงไหน มาอยู่ตรงนี้ได้ ขอบคุณอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เลือก อัลลอฮ์ให้แล้ว เจ้ามองไม่เห็นค่า แต่อัลลอฮ์เห็นค่าของเจ้า อัลลอฮ์รัก อัลลอฮ์ให้เรายังอยู่ จงอยู่เพื่อเป็นอัสบาบฮิดายัตแก่พี่น้องคนอื่นๆ ต่อ